เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ สวัสดีวันที่ 6 พฤษภาคมด้วยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมา แชร์เทคนิคการเทรดกันแล้วกันนะครับว่าการเทรดเนี่ยมันมี ลักษณะแบบไหนบ้างนะครับใน การเข้าออเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันดับแรกเราต้องมาดูเทรนด์ก่อนนะครับผมว่าหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยมันคืออะไรนะครับมันคืออะไรเนาะ อันนี้เป็นเทรนลงนะครับ เพราะว่ามันวิ่งลงแบบนี้ใช่ไหมครับ ดู time frame ใหญ่ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าเขาวิ่งเป็นไงครับ เขาวิ่งลงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ low ต่ำ high ต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มันเริ่มที่จะทำ low ไม่ได้ละ new low ที่ต่ำกว่าเดิมไม่ได้นะครับ มันเป็นสัญญาณการที่จะ กลับตัวขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีการสร้างแนวรับเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหากมันหลุดแนวรับตรงนี้มาเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูนะครับ หากมันหลุดแนวรับโซนนี้มานะครับผมนี่อ้าวนั่นไงเห็นไหม มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับนี่หลุดแนวนี้มานี่โซนนี้ โซนนี้แหละเนี่ย โซนกรอบนี้แหละครับนั่นแหละครับ ก็ถ้ามันหลุดมาใช่ไหมมันก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับผมก็คือมันจะลงมาแบบนี้ต่อนะครับ นี่มันก็จะทำ นิวโลต่ำลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่ผมตีตรงนี้ทำไมผมถึงตีตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเห็นไหม ทีแรกเนี่ย เห็น จุด แรงซื้อไหมครับ แรงซื้อเขามีความสัมผัสกันเป็นไงครับ 3-4 จุด เพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญกับจุดนี้เป็นพิเศษครับ ปลายไส้ที่มีความสม่ำเสมอหรือว่ายืนพื้นอยู่ใน ราคาเดียวกันเนี่ยมันจะมีแรงซื้อที่ค่อนข้างเยอะเห็นไหมว่ากราฟลงไปเป็นไงครับ ถูกเด้งกลับขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มีโอกาสที่มันลงมาถึงนี้ มันจะถูกเด้งกลับอีกแต่นั่นไงครับ ถ้ามันหลุดลงมาได้มันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู เอาไปซะแล้วนะครับ ตอนนี้มันหลุดไปซะแล้วนะครับ ผม trend line นี้ผมน่าจะต้องลบละ เพราะฉะนั้นมันเบรกแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าลักษณะนี้นะ ให้มันมาชนเส้นนี้ก่อนนะครับ เส้นแนวรับเก่านะครับ ตรงนี้ให้มันกลายเป็นแนวต้านใหม่ก็แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับผม ผมรอนะครับ เอ้าไปซะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นไปพลางๆก็แล้วกันนะครับ ช่วงบ่ายเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าจะไปกดดิจิทัลก็ต้องเสี่ยง รับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความ delay ของ สัญญาณเวลาเราเข้านะครับประมาณ 2-3 วิ เรากดที่แนวอาจจะไปติดไกลๆเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะเข้า หรือว่าจะ ทำกำไรในตลาดดิจิทัลก็ต้องรับความเสี่ยงที่มันเกิดความ delay ประมาณ 2 วิถึง 3 วินั่นเองนะครับ อยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วก็อยู่ที่ สภาวะตลาดในช่วงนั้นด้วยก็แล้วกันเนาะ รับความเสี่ยงกันนะครับ แต่ว่า binary ก็ 77% นะถือว่า ไม่เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ พอรับได้เนาะพอรับได้นะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยครับเป็นไงครับถ้ามันหลุดตรงนี้ไปใช่ไหมครับ หลุดโซนแนวรับพวกนี้มันมีโอกาสที่จะจึ๊กจึ๊กไหนไหมแต่ตรงเนี้ย มันหลุดลงไปแล้วมันยังไม่ขึ้นไปใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสที่กราฟจะดีดขึ้นไปหาแนวนะครับหรือ ไหลลงต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสร้างจุดกลับตัวจุดใดจุดหนึ่งนะครับอย่างเช่น โดจิเกิดโดจิปุ๊บแล้วแท่งต่อไปก็อาจจะถูกผลักดันราคาขึ้น ไปหาแนวแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหวาดได้สวยมากเลยนะครับ นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับก็แต่ผมคง ไม่อาจกดสวนเขาเนาะเพราะว่าเทรนขาลงมาค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ อันนี้ก็ไม่เล่นกับแนวนะครับเป็นแนวต้านที่มันไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับแนวนี้นะมันแนวกว้างนะครับ มันมีโดจิช่วยผลักดันแนวก็จริงนะครับแต่ว่า แนวโดไม่ใช่โดจินะครับเส้นกริด มีเส้นกริดอยู่ข้างในแต่ว่าแนวมันกว้างเกินไปนะครับจุดส่งราคาที่ชัดเจนมันอยู่ตรงนี้ แต่คราวนี้มันหลุดไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะ ไปต่อนะครับเดี๋ยวผมรอนี่ไง เราต้องถอยไปดูด้วยนะครับว่า แนวไกลๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ไกลนะ แนวแถวๆนี้ใช่ไหมครับที่เขามาแถวนี้เพราะฉะนั้นผมจะตี จุดแถวๆนี้ไว้นะครับซึ่งมันมีแนวซ้อนเยอะเห็นไหมครับแนวซ้อนตรงนี้เยอะ ชึบ นี่ไปไส้นี่แนวไส้นะครับพอผมวางไปปุ๊บใช่ไหมครับเป็นไงครับแนวนี้ มันสัมพันธ์กับโซนนี้พอดีเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวต้านเก่านะครับผมก็ดูว่าเขาจะไปเล่นแนวไหนกันแน่นะครับแต่ว่าถ้าเจอลักษณะนี้ผมจะไม่ค่อยใช้เนาะโอเคเดี๋ยวจะมาแล้วนะครับ นะหลุดไปแล้วนะครับก็แนวไม่ชัดเจนในการที่จะ รับราคานะครับ ก็หลุดหมดเลยนะครับหลุดหมดเลยนะทั้งสองแนวที่ผม ตีไว้นะครับนี่แนวนี้คือแนวเนี้ยมันไม่ชัวร์อยู่แล้วล่ะแต่แนวเนี้ยมีโอกาสไงมีโอกาส แต่ปัญหาคือมันมีแนวซ้อนอยู่ข้างบนนั่นแหละครับกราฟเลยวิ่งไปหาแนวซ้อนข้างบนในท้ายที่สุด พอแนวซ้อนตรงนี้มันไม่แข็งแรงพอที่จะ ยื้อไว้ได้นะครับมันก็เลยหลุดทะลุไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าผมจะเข้าไหมผมไม่เข้านะ แบบนี้มันหาจุดเข้ายากนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่า จุดส่งราคาที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการกลับตัวได้ไหม ในแง่ของความเป็นจริงมันก็ได้เพราะว่า มันเกิดแท่งที่แบบกลืนกินแท่งนี้ขึ้นมาแต่ว่า คำว่า price action มันจะใช้ไม่ได้เสมอไปนะครับผมอีกอย่างคือราคามันมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมแทนที่ราคาปิดอยู่ตรงนี้นะครับราคาเปิดจะอยู่สูงกว่าหรืออยู่เท่ากันแต่ ราคาที่มันเปิดของแท่งนี้มันดันมาเปิดตัวใต้ ใต้ราคาปิดของแท่งเขียวก่อนหน้านะครับนี่คือความอันตรายนะครับความอันตรายของกราฟถ้าเราจะกดในลักษณะ price action นะถ้าให้ดีนะครับควรให้เขา สร้าง gap ของราคากระโดดขึ้นไปแบบนี้นะครับน่าจะดูสวยงามกว่านะครับผมอีกอย่างคือ มันจะติดเส้น grid ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเราจะกดลงอ่ะมันก็จะติดเส้น grid ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะวิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยมีโอกาสที่มันจะไหลลงต่อนะครับนี่ เส้น grid ตัวนี้แท่งนี้อันตรายนะครับอันตรายเพราะฉะนั้นให้เขาหลุดไปหาแนวนี้ดีกว่านะครับมันจะปลอดภัยกว่านะครับแนวนี้ หลุดไปหาแนวนี้นี่ครับผมแล้วก็ แนวที่ต้องระวังแนวที่ต้องระวังนะครับก็แนวนี้ปลายไส้ตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเรากดแถวๆนี้ใช่ไหมถ้าเรากด มัน rejection ลงมาเรากดแถวๆนี้ใช่ไหมครับมันมีโอกาสนะมีโอกาสนะครับที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับมันจะโดน ปลายไส้เนี้ยผลักดันราคาขึ้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะวิ่งอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างเงี้ยอยู่ในกรอบเนี้ยอยู่ในกรอบเนี้ยที่ผมตีไว้เนี่ยอ่ะมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดู สัญญาณจากเขาก่อนนะครับเห็นไหมนี่เห็นไหมครับมันมาเปิดตัวปลายไส้พอดีเลยเพราะฉะนั้นมันยังไม่ชนแนวนะนี่เท่ากับว่าเขายังไม่ทดสอบแนวให้นะครับผมแต่แรงซื้อมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแท่งนี้ มี ปิดตรงนี้แต่ว่าราคากระชากขึ้นไปเปิดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกดสวนเขาลงไปไม่ได้นะครับ มันยังไม่ถึงแนวด้วยก็ระวังนะครับระวังนิดนึงนะครับกราฟแบบนี้นะครับระวังกันด้วยนะฮะ ขอดู time frame กว้างๆก่อนกันครับโอเคเขาไปสัมผัสแนวแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ สัมผัสที่เรื่องยังเลยนะครับ คือผมต้องให้แท่งนี้ขึ้นไปชนแนวแล้วก็ confirm ว่า มันจะลงต่อนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเขาปิดตัวอย่างนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ หาจุดเข้าได้เลยนี่ครับต้องรอเขาแบบตึ้งก่อนนะครับอีกอย่างมันปิดใกล้แนวแบบนี้มันจะผิดเงื่อนไข เทคนิคของผมนั่นเองนะครับผมไม่สามารถเข้าได้แบบ อย่างปลอดภัยนะครับอย่างมั่นใจนะครับเดี๋ยวต้องรอให้เขา confirm นิดนึงนะครับในการที่จะใช้ แนวรับเก่าตรงนี้เพื่อสร้าง แรงผลักดันเป็นแนวต้าน ในแท่งถัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ไปดูคู่อื่นดีกว่าเนาะ รอนะครับเดี๋ยวรอจบแท่งนั้นก่อนนะครับเราค่อยว่ากันเนาะโอ้นี่เราจบแท่งนี้นะครับ ถ้าแท่งนั้นปิดใต้แนวนะครับเรามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ ผมตีไว้ตั้งนานแล้วอะตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ว้าวว้าวว้าวน่าสนใจนะครับผมอยากให้เขาปิดใต้แนวนะถ้าเขาปิดใต้แนวผมจะ เข้านะครับผมจะกดเข้า มีแรงขายอยู่นะมีนะครับมีอย่างชัดเจนว่าแรงขายอยู่ตรงนี้นะครับโอเค โอเคครับถือว่า ถ้าเขาปิดตัวอย่างเงี้ยว้าย งามไส้ เห็นไหม ผมกดลงเลยได้ไหมเนี่ย ผมกดลงเลยได้ไหมผมว่าเขาจ้างจะลงต่อเดี๋ยวผมรอให้เขา ดีดตัวขึ้นไปนิดนึง เนี่ยดีดตัวขึ้นไปประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกดลงนะครับเพราะว่าแรงขายแบบมหาศาลมากนะครับแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนิดนึงลูก ขึ้นไป ที่เส้น grid อ่ะผมอยากได้เส้น grid เลยนะครับ โอเคถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมา รับแรงจากเส้น grid แล้วดันลงนะครับจุดเข้าที่ปลอดภัยกว่าคือเส้น grid นะครับ แม้ว่าราคามันจะมาเปิดตรงนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าจุดเข้าปลอดภัยที่สุดก็คือเส้น grid ตรงนี้ มันจะมีแนวของแท่งนี้ช่วยประสานงานในการผลักดันราคาลงเนาะก็ เห็นไหมพอเขาไปชนเส้น grid แล้วเป็นไงครับมี action เลยใช่ไหมครับผม ดูอาการเขาก่อนนะครับเสียดายนะนั่นไงเห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าได้เส้น grid อ่ะมันจะโอ้โห ผมรอเขาขึ้นไปหาเส้น grid อ่ะ คือผมอยากได้ราคาเส้น grid มากเลยครับ มันจะเป็นราคาที่ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่านั่นไง มันลงต่อไปแล้วนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนเนาะ ฟึบ ตรงนี้ก็ยังไม่มีแนวที่ชัดเจนนะครับ จุดอ้างอิงที่เราจะใช้ในการโอ้โหไปแล้ว เห็นไหมว่า อย่างที่ผมบอกไว้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับเก่าใช่ไหมครับโซนตรงนี้ มันเคยเป็นแนวรับเก่าเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่กราฟจะมาขึ้นไปหาแนวใช่ไหมครับแล้วก็ลงต่อชึบแบบนี้ นี่แบบนี้เลยใช่ไหมครับก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์นะครับแต่เราไม่ได้ออเดอร์เพราะว่าแท่งเนี้ยมันดันลงไปแบบแรงเลยนะครับแล้วก็แท่งเนี้ยไม่ทดสอบแนวนั่นเองนะครับ ขอดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับกราฟฟึบแบบนี้ ผม ตีที่แนวไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น แนวที่สามารถที่จะ โยนราคาขึ้นไปได้นะครับ โยนราคาว่าโอ้ใช้คำว่าโยนราคาเลยนะครับ ผลักดันราคานะครับ <laughs> ไม่แน่ใจจะได้ออเดอร์หรือเปล่านะครับผมปล่อยสัญญาณ เข้าไปใน Forex อยู่นะครับตอนนี้นะครับก็ อยู่ในช่วง กำลังฝึกงานอยู่นะครับก็ เดี๋ยวทางทีมงานจะ ประสานงานแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะ คุยรายละเอียดในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ ติดตามได้นะครับผมก็ถ้าไม่มีแนวที่มันโอเคจริงๆผมจะยัง ละไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนนะครับ เสียดายเนาะเสียดายแนวนี้นะครับ รอครับรอตรงนี้นะผมตั้งกระดิ่งดีกว่านะจะได้ไม่ต้องเฝ้านะครับ ผมต้องรอเขาหลุดโซนนี้ไปนะครับเพื่อให้เขาทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตรงนี้ใช่ไหม นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือพื้นฐานของกราฟ basic แบบ basic แบบทั่วๆไปนะครับ ก็เห็นไหมว่า ราคาของปลายไส้ที่มันมีความเท่าเทียมกันมันมีแรงผลักดันกราฟกลับขึ้นไปได้เห็นไหมครับถ้าเขายังไม่หลุดแรงซื้อตรงนี้มันมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่กดตามนะเราต้องรอให้เขาหลุดลงไปจริงๆนะครับหลุดลงไปแบบ เต็มแท่งอ่ะจะได้จะดีนะครับก็น่าจะโอเคกว่านะครับ หลุดไหม เห็นไหมผมอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่มันจะกลับตัวขึ้นได้ตลอดเห็นไหมครับเพราะว่า แรงซื้อ มันอยู่ที่ปลายไส้ ใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็มันก็นี่เห็นไหมพอเขียวปุ๊บแท่งต่อไปก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อทำไมมันถึงขึ้นไม่ไหว เห็นแนวนี้ไหม เห็นไส้นี้ไหมครับ มันชนแล้วมันก็มี action ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเคยผลักดันราคาขึ้นเห็นไหมครับนี่ผลักดันแท่งนี้ขึ้นไปนี่ครับผมก็ แล้วก็มันมีแนวนี้อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปกดสวนในขณะที่มันมีปลายไส้ตรงนี้คอยช่วยดันราคาเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีนะครับ ตรงนี้เชือกมีเส้นกริด ด้วยโอเค นะเห็นไหม ผมต้องรอให้เขาหลุดไปนะครับนี่หลุดโซนนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะกราฟมันจะมีโอกาสที่จะวิ่งอยู่อย่างนี้เหมือนเส้นซิกแซกเลยนะครับฟึบ ฟึบฟึบฟืฟึบฟึบแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ได้เป็นไปได้ทั้งสองทิศทางนะครับแต่ว่า follow trend จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับ ผมใช้เวลา นานนี้เนี่ย โอ้โหบ่าย 3:30แล้วเนาะแป๊บเดียวนี้ครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ อาจจะสักอีก10 นาทีนะครับถ้าไม่ได้ก็ต้อง วางถุงกาวแล้วนะครับ วางถุงกาวด้วยนะเอาถุงกาวมาจากไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูครับถ้า แท่งเนี้ย มันตึงลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับโอ้โหทำไมหัวมันบานขนาดนั้นนะ แท่งต่อไปก็มีโอกาสที่จะทำแบบนี้ลงต่อนะครับผม รอนะครับรอก่อนนะครับ พยายาม follow trend เอาไว้นะครับก็การ follow trend ก็คือการกดหาแนวต้าน แนวรับ กดนะครับก็ถ้าเราจะ follow trend ก็รอให้เขา break แนวไปแล้วเราก็เนี่ยเหมือนลักษณะนี้นะครับก็ รอให้เขาสร้างแนว แนวรับแล้วก็เบรกไปแล้วก็กด follow trend ด้วยการใช้แนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่นี้ที่เราเรียกกันว่า break out นั่นเองนะครับ นี่คือเขาเรียกว่า break out นะ นี่นะครับแนวรับเก่านะครับ กลายเป็นแนวต้านใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็รอตรงนี้ แนวรับตรงนี้ให้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะ เป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ก็น่าจะได้เข้าละน่าจะได้เข้าแล้วนะครับ ใกล้ละอีกนิดนึง นี่ก็เทรนขึ้นไหลอย่างเดียววันนี้กราฟค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะฮะ ผมเข้าได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันหลุด ไปแล้วคราวนี้เนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ผมคิดว่ามันจะลงต่ออยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่ผม อยากได้คือผมอยากได้ราคาให้มันไปหาแนวนั้นก่อนนะครับ ก็ ท้ายที่สุดคือมันก็กระชากตั้งลงไปเลยนะครับ อดไปอีกออเดอร์หนึ่งนะฮะ โอเค ตรงนี้หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะครับ ปั๊บ หลุดแรงซื้อตรงนี้ไปแล้วนะครับหลุดแนวต้านตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่เป็นแนวรับใหม่ได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ คำว่าหลุด ต้องหลุดไปเต็มแท่งนะ ไม่ใช่หลุดแค่ไส้แล้วเนื้อเทียนมาปิดแบบนี้ไม่เอานะครับแล้วเนื้อเทียนมาปิดใต้นี้ไม่เอานะ แบบนั้นไม่ได้หลุดนะครับ หลุดก็ต้องหลุดเต็มๆเลยแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้คือต้องหลุดไปเลย หลุดไปเลยแบบนี้แบบเต็มๆแท่งนะครับ แม่ ไม่เป็นไรก็รอได้ครับรอได้ เดี๋ยวรอที่แนวนี้นะครับ อันนี้หลุดเนี่ยถ้าปิดอย่างนี้เรียกว่าหลุดเต็มแท่งนะครับ คู่นี้มันวิ่งสวนทางกันเนาะ เนาะ อันนี้ลงอันนี้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันจะลงให้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ BB เข้ามาช่วยในการ โอ้โหไปซะแล้วนะครับ ช่วยดูนะครับ ช่วยดูนะครับ มันมีแนวไหม แบบนี้กราฟน่าจะไหลนะครับ เป็น ข่าวมีไม่เอ่ย4 โมง โอ้ยแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปโน่นแล้วนะครับ โอ้โห ยาวเลยนะครับ ราวยาวเลยแบบนี้นะครับ อันนี้น่าสนใจนะ คู่นี้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยที่ผมไม่กดตามเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับตัวตอนไหนนี่ครับ ถ้าเป็น OTC ผมกล้ากดอยู่กล้ากดตามอยู่นะครับ แต่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมาปิดเป็นโดจิได้ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดมีแท่งเป็นเขียวใหญ่ๆอย่างนี้นะ เขียวใหญ่ๆแล้วไม่มีไส้นะครับแท่งเนี้ย ถ้าปิดเป็นโดจิแท่งต่อไปมีโอกาสลงนะครับ อันนี้น่าจะไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหม มีโอกาสนะผมอยากให้แท่งนี้มันมาปิดเป็นโดจินะครับ ปึ๊บทิ้งไส้แล้วก็ปิดเป็นโดจิอย่างนี้ ประมาณนั้นประมาณนั้น ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม โอเคครับ โอเคผมว่าเขาลงแล้วแหละ เดี๋ยวดูว่าจะลงจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า แท่งเขียวเนี้ย มันไม่มีจุดผลักดันราคาขึ้นที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นแดงใหญ่ได้เหมือนกันนะหรือค่อยๆไต่เป็นแดงเล็กเป็นแดงเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ขอแค่อย่าให้มันมีการกระชากขึ้นแบบจากแรงซื้อ ครั้งเดียวอ่ะถ้ามันกระชากครั้งเดียวอ่ะผมตายแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นเทรนขึ้นไง เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าอีแท่งเนี้ยมันไม่มีจุดผลักดันราคาแต่ถ้ามันมีไส้ของแท่งนี้ อยู่ประมาณนี้ ผมไม่กดนะครับผมไม่กดลงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะไปชนไส้แถวเนี้ย แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อไงแต่ตรงเนี้ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีปลายไส้เพราะฉะนั้น แท่งเนี้ยมันก็เลยลงมาได้นะครับลงมาได้นะครับโอเคก็ พอละนะครับก็ปล่อยสัญญาณไปไม้หนึ่ง ใน Forex นะครับถ้าใครได้ติดตามก็ น่าจะ วินไปนะครับไม้นี้นะครับโอเคขอตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าอยู่กับกราฟนานแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะครับสวัสดีครับ